สบายดี สบายดี สวัสดีหมดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล คือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเสริฐจะพาพี่พาน้องพาลุงพาป้ามากินข้าว กินกับข้าวก็เป็นลาบงัวพี่น้องเอ้ย ลาบงัว ก้อยงัวพี่น้อง อ่ะ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม น้อง มากินเลยได้บัดนี้ นี่ ขอโทษขออภัยเด้อ ผู้ใดบ่ได้กินดิบก็ได้ สำหรับบ่าวเสริฐนะ มักกินพี่น้อง ดิบนี่มักแฮง มักหลาย อื้อหือ ผักกินกับกันนี่พี่น้องเอ้ย บัวละพาพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง โดนๆ กินเทื่อนึง นั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้อง บ่ได้ถ่าย บ่ได้ไปเที่ยวไสดอก บักเผ็ดเนี่ย คักคักคัก แซ่บแล้ว แซ่บแล้วมื้อนี้ ปลา โอ้ โอ้ เผ็ด 2 เม็ด กระเทียมใหญ่ เผ็ด ตับ นี่ตับ โอ้ <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เผ็ด โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำ โอ้ย โอเคครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ผู้ติดตาม